ปกติเราจะทราบว่าแมวของเรากินเมื่อไหร่ นอนเมื่อไหร่ ชอบนอนที่ไหน ขับถ่ายยังไงใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าเขามีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปจากเดิม เช่น นอนมากขึ้น ไม่ยอมออกมาหา ซุกตัว หลบ หรือว่ามีพฤติกรรมบางอย่างที่ผิดปกติไป เช่น ฉี่มากขึ้น ฉี่ผิดที่ผิดทาง หรืออย่างอื่นถ้าเกิดว่านานไปแล้วเราสังเกตเห็นก็คือบางตัวจะมีความผิดปกติในเรื่องของรูปร่าง หน้าตา ตาก็อาจจะมีตาแดง มีขี้ตา มีน้ำมูกไหล หนวดหลุดขนหลุด หรือแม้กระทั่งมีขี้หูมากขึ้น เหงือกและฟันถ้าเกิดเจ็บหรืออักเสบบางทีเราอาจจะมองยาก แต่เราจะเห็นว่าบางทีเขาอาจจะกินน้อยลง ถ้ามีน้ำลายไหลหรือมีอาเจียนบางทีเราไม่เห็น แต่จะเห็นว่ารอบปากหรือบริเวณขาหน้า ด้านหน้าเนี่ยค่ะ ก็จะมีเหมือนคราบ เพราะว่าเขาจะพยายามเอามือมาถูหน้าหรือถูปากหรือเลียนะคะ ก็จะเห็นความผิดปกติตรงนั้นได้ ผิวหนังหรือขนมีความผิดปกติ เช่นขนร่วง เป็นหย่อม มีสะเก็ด หยาบ ไม่เหมือนเดิมนะคะ บริเวณก้น บริเวณใต้ท้อง ก็อาจจะมีขนร่วง หรือบางทีก็จะมีคราบอึ คราบของเหลวของเสีย หรือสีที่เปลี่ยนไป หรือบางตัวถ้าแย่จริงก็อาจจะมีผอมลงอย่างชัดเจน มีท้องกลางนะคะ สีเยื่อเมือกเปลี่ยนจากสีชมพูปิ้งอย่างนี้ก็อาจจะกลายเป็นซีดเหลืองหรือม่วงไปเลยก็มีนะคะ เจ้าของบางท่านจะสับสนว่าแมวถ้าป่วยจะไปกินหญ้า แล้วก็จะเห็นว่าเขาอาเจียน แล้วเอาเหมือนกับของเสียหรือสิ่งแปลกปลอมออกแล้วเขาจะสบายขึ้น แต่จริงๆแล้วแมวปกติก็กินหญ้าได้นะคะ ถ้าเกิดเรามีหญ้าหรือมีไผ่แมว ข้าวสาลีที่มันงอกขึ้นมาเป็นใบๆเพื่อให้เขากินได้อย่างถูกต้องนะคะ ไม่ใช่ว่าแค่ป่วยแล้วจะไปกิน พอกินแล้วเขาก็จะมีการสำรอกเกิดขึ้น เพื่อกระตุ้นระบบทางเดินอาหาร ซึ่งโดยธรรมชาติเนี่ยแมวเขาจะได้รับพวกหญ้าพวกนี้อยู่แล้ว เพราะว่าพวกนี้จะเป็นแหล่งของไฟเบอร์ หรือแหล่งของสารอาหารบางอย่าง ในธรรมชาติเขาจะกินสัตว์ทั้งตัว เพราะนั้นตัวไฟเบอร์เขาจะได้จากขนหรือหนัง หรือหญ้าที่อยู่ในลำไส้ของสัตว์ หรือเหยื่อที่เขากิน แต่เวลาที่เราเอาเขามาเลี้ยง เขาก็จะไม่ได้ส่วนนั้น เขาก็จะทดแทนโดยการกินหญ้า หรือแม้กระทั่งไปหาไฟเบอร์อย่างอื่นกิน เช่นแมวบางตัวเนี่ยก็อาจจะไปแทะไม้กวาดก็มี แทะผ้าหรือแทะอย่างอื่นก็มี ซึ่งเป็นการกินที่ผิดปกตินะคะ โรคหลาย ๆ อย่างในแมวเนี่ยนะคะบางทีไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อหรือความผิดปกติข้างในร่างกายเขาโดยตรง แต่เป็นผลมาจากการเลี้ยงดูที่ผิดปกติ หรือสิ่งแวดล้อมที่มีปัญหาที่ไม่เหมาะสม หรือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และมีผลทำให้แมวเครียด แล้วก็เจ็บป่วยขึ้นมาได้ หรือแม้กระทั่งอารมณ์ของเราเอง ก็ทำให้เกิดปัญหาขึ้นได้ ซึ่งการวินิจฉัยเนี่ยต้องคุยกับสัตวแพทย์ แล้วก็การรักษาไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แต่ยาอย่างเดียว บางทีเราจะต้องปรับทั้งพฤติกรรมของเจ้าของ ความเครียดของเจ้าของ หรือแม้กระทั่งปรับสิ่งแวดล้อมที่อยู่อาศัย ร่วมด้วย เพื่อให้เกิดการรักษาและเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาเดิมหรือปัญหาใหม่ได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมค่ะ